สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมันหุมนะฮะ นี่ปักเบ็ดเหมือนเดิมครับ เหยื่อเขียด เปิดคลิปค่ำมืดครับละ เบ็ดยังใส่บ่หมดเลยนี่ เลยเป็น 10 คันนู่นนะ 10 กว่าคันนู่นนะ อันนี้หมายใหม่นะครับ ผมไม่เคยมาสักครั้งหนึ่งหมายนี่ แต่มีรอยคนใส่อยู่นะครับ แต่ก็ใส่ในดานั่นแหละ เป็นอาทิตย์นึงแล้วมั้ง เห็นมีรอยแหวกๆ ใส่อยู่นะ นี่ผมใส่มาก็เดินกลับครับ ทางนู้นใส่ไปบ่ได้ละ ฝั่งนู้นแต่ฝั่งสูงครับ ใส่บ่ได้ ใส่ได้แต่ฝั่งนี้ แล้วก็งอไปนู่น แต่ฝั่งนี้ใส่ได้อยู่ครับ ฝั่งนี้ นี่นะ เนี่ย ช่องน้ำเข้านี่ นี่ ผมใส่ไว้ซ้ายขวาเลยนะ มาฝั่งไหนก็โดนละ กลางคืนป๋าใหญ่มันก็ชอบขึ้นมาน้ำตื้นๆ นี่แหละครับ กลางวันก็อยู่น้ำลึกนี่ ฉายเดี่ยวเหมือนเดิมครับวันนี้ ทุลักทุเลเหมือนเดิม เดี๋ยวขอปักเบ็ดก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเจอ เดินกลับไปเจอตั๋วกิ๋นเดี๋ยวค่อยถ่ายนะครับ มาดูรอบแรกนะครับ มาเจอคันนี้มีอาการนี่ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะ นะ พอไปผ่านกิ่งไม้ตังลุ่มปู้นนะ ลองยกเนาะ ยกคันนะ
โอ้
เออ บ่อยู่
ไม่อยู่ครับ เกาะ
นี่นะ เดี๋ยวไว้ก็ไม้นะ มาครับ ตัวแรก ไซส์งาม เออ เข้าสมือดิ ถอนไว้ ถอน ถอน
เดี๋ยว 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 ตกนี่
เออ ไปเกาะ ไปเกาะครับ เบ็ดจะหัก เบ็ดจะหัก ถอนเลย ถอนก่อน
เดี๋ยว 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 ตกเลย
เออ นั่นแหละ ลากขึ้นมาเลย
ลากนะ
มันหวานนะ เฮ้ย แต้มแรกครับ มาแล้ว
กล้องนะ
เอาเฮีย หว่านยังไง ตามเลย
เบ็ด ดู เบ็ดพอ เบ็ดพอ
โอ้โห เบ็ดปกงอครับ
โอ้ นั่นไง
ไซส์กึ่งโลขึ้นนะ
เนี่ย เอาเลย
ง่ายๆ ทีนี้
โอเค เอาใส่เนาะ เอาใส่นี่ก่อนเนาะ
กลืนก่อนเนี่ย เออ กลืนครับ กลืน เดี๋ยวผมต้องปลดละ สักครู่ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม ประมาณครึ่งโลครับตัวนี้ ไป ลุ้นกันต่อ นี่ก็ตีนะครับ แต่บ่ติดนะ สายขึ้นมาพันอยู่บนเนาะ จะเป็นเหยือกแล้ว มาเรื่อยๆ นี่เขียดยังอยู่ ถ้าเขียดตัวใหญ่ๆ นี่อยู่นะ เขียดตัวน้อยๆ นี่หายหมดเลย สงสัยมันเอาไว้ไถ่เยอะอะเนี่ย เขียดตัวใหญ่อยู่นะ ไม่หาย แต่ถ้าเขียดตัวน้อยนี่หายเลย เดี๋ยวเจอตัวติดเบ็ดค่อยถ่ายครับ ครับ โดนจริงๆ ครับ เนี่ย ปากอ่าว เนี่ย ฝั่งนู้นคันหนึ่ง ฝั่งนี้คันหนึ่ง โดนฝั่งนี้ครับ อ่อนดูติดตาปะนะ
ไม่ต้องมีรอยว่ะ
นะ ลงไปเลยเนี่ย ย่ำลูกมา มันจะย่ำอยู่
เอาไม่ย่ำนะ โอเค โอ้ สบาย ไหลเลย ถอนเลยเนาะ
กลืนว่ะ
โอ้โห น่าจะกลืน พอไหลอะ
กลืนกระถอนมา
นี่ไหลให้แทน
เรียบร้อยครับ มาแล้ว กลืนทั้งคู่เลย ตัวนี้ก็กลืนนะ ไปครับ ลุ้นกันต่อ เขียด เนี่ย เจอแล้วพี่ มันได้ลักน้ำหน่อย นี่ครับ ขึ้นไปดูตะกี้ครับ จ๊ะเอ๋เลยครับ ไซส์โลแหละตัวเนี้ย
เปิดไฟเจ้นเลยนะ
เดี๋ยวเปิดเลย เปิดเลย ลง ลงไปเลยเนี่ย เกาะยาวเลยนะ มันตะลิงไง
เฮ้ย
ดู มันตะลึงตึงอะ น้ำนะ ระวังด้วย อันนี้มันเป็นตะลิงตั้งๆ เลยนะ
ยากเฮ้ย น้ำเนี่ย โอ้โห
น้ำไป อุ้ย ปุ่น
รอ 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 รอ
ซ้อนเลย ซ้อน
โดด
โอ้ย กำเบ็ด กำเบ็ด นี่ก่อน
มือกำ ฮะ นี่ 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 นะ ย่ำ ย่ำ ย่ำบ่ะ ย่ำบ่ได้ยังบ่ะ
บ่ ย่ำบ่ได้ มันตะลิง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เข้าละ เข้าละ เข้าละ
จะพุ่งลงเว้ย กำ กำแขน กำแขนแล้ว เนี่ย กำแขนแล้วเนี่ย โอ้โห ละมือ
เกือบพุ่ง
ละมือกับพุ่งกับมือ กำมือไว้ กำมือไว้
มา
เดี๋ยวนี้ ละมือกับพุ่ง
หัวนึกว่าได้ป๋าด้วยจะขึ้นมาละ
จะขึ้นนะกะ กำมือกันกำมันที่กำมันเกือบกับพุ่งกะ
เดี๋ยว โอ้โห เนี่ย โอ้ย กลืนหมดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ นี่ไม่กลืนครับ
ปุ้งกะ
อ้วนตับ เนี่ย
ปุ้งหัวปุ้ง มันกำแขนให้เกือบปุ้งไม่หนาวเลยจ้ะ เดี๋ยวที่กำแล้วก็มันที่กำเลยก็
เกือบรอลงน้ำ
หูนะไม่ได้ป๋าแล้วนะ
เกือบรอลงน้ำเลย ไงวะ
ยังปะ
เดี๋ยวไป เขาก็เออนะ วางเลย
มันก็ป้องนะ
ดูแล้ว
ตั้งหนาว
มันลึกนะครับ
แล้วก็
ตะลิงตั้งๆ
กำแขนให้
เรียบร้อยครับ ไซส์ใหญ่ๆ มาละ ไซส์โล
ขึ้นอย่าขึ้นนี่ อย่าขึ้นนี่นะ
คันนั้นก็เหยื่อหายครับ ถึงคันนี้แล้วครับ
ใช่ที่ไหน
ตึกนี่ หน้ากะ
อ๋อ นี่ไหน
กินคันเกือบสุดท้ายพอดีครับ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดเพิ่มต่อที่เหลืออีก 20 คัน คันนั้นมีอาการครับ ปลาติด โอ้โห ตัวใหญ่อยู่
ว่องดีว่ะ
ผมก็มีอะ โอ้ย ตัวใหญ่อะ มา เลิกๆ กัน ตักเลย ตักเลย ต้องเตือนเสียเวลา ไซส์ดันโลมาอีกแล้วครับ ลงไปเลยเนี่ย ลงได้
งามครับนี่นะ 2 โลกว่าเนี่ย โลไป
โอ้ย ยาวเหยียดถอนคัน ตักแน่นนะ
เดี๋ยว โอ้โห แน่นเตะแน่นว่า อันนี้บ่อยู่นะวะ
การมาถอนไง
อันนี้บ่อยู่แน่ตัวเนี้ย
ถุงใส่ปลากับขังปลาครับ เดี๋ยวคงต้องเอาในขังนี่ใส่กระสอบเขียดนั่นแหละไป โอ้โห ปวดท้อง เนี่ยปูมาตัวหนึ่งมันกินเขียดแล้วปู โอ้โห ตัวเจ้าเลยนี่ ตัวยาว ตัวนั้นได้อ้วน ไอ้นี่ได้ยาว
ใส่ซอก ใส่ซอก ใส่ซอก
ปลดก่อน
เยอะ ปลดก่อน
ปลดละ กำมือเดียวไปได้ เอาสวิงเนี่ยกำไว้ เออนะ
กินเรื่องกันแหละ
ใส่สวิงก่อนก็ได้ ให้เรามีตี้ตักปลาก็ถอกใส่นี่ก็แล้วกัน
กี่ปูแล้ว
ไว้นะ บอกกันไป อย่างใหญ่ครับ เนี่ย รอบสองก็ได้มาตัวเดียวแล้วครับ ดู โอ้ ไซส์นี่บ่น้อยกันเลยนะ กับปูมาหน่อยนะครับ ปู ปูเยอะเลย รอบสองก็ได้มาตัวเดียว ตัวนั้นตุยไปละ มันกลืนนะครับ ไป เดี๋ยวกลับไปดูที่ทำงานอีกที พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกัน รอบเช้าครับ จะตูมตามหรือเปล่ารอบเช้านี่ โอ้ย วันนี้อากาศนี่หนาวมากเลยวันนี้นะ หนาวสุดๆ นี่ผมใส่บ่อน้อยก็ได้นี่ มันจะเชื่อมกับบ่อใหญ่นั่นแหละ โอ้โห ดูนก นกกวัก อ่ะ นี่มันก็ถอนเลย ถอนแล้วก็ปลดเขียดปล่อย ตัวนี้น่าสน ไม่โดนครับนี่ มันเชื่อมกับบ่อน้อย เดี๋ยวเจอตัวค่อยถ่ายครับ มันก็ตีครับ ไม่ติด ดู หันอยู่ปลายไม้นู่น
โอ้ มันออกอะ
ปลาก็ออกดีนะครับเนี่ยบ่อนี่
ปลาเขาออกก็ยังกินว่าออกดีเนี่ย
แต่ว่าไม่ ตัวใหญ่ไม่กินเบ็ดเลย คันนี้โกงๆ อยู่ป่ะ
อยู่ก็แบบห้อยกอง ถ้าอยู่ไปตายอ่ะ
อยู่ปะนี่
ถ้าอยู่ไปตายอ่ะ
เออ ไปอยู่ครับ เมื่อคืนก็ได้คันนี้เลยนะ ตัวแรกอะ ไม่อยู่ เอาไปพันเฉยๆ เสียดายว่ะ ไป ลุ้นกันต่อ เดี๋ยวไปถอนคันหน้าก่อน อื้อหือ ใหญ่กับแมงมุม นี่ เอ้ย ตีนะครับนี่ ไม่ติด ไม่ติด สายปันปะ ตีแล้วครับ แต่ไม่ติดนะ สายกับพันเหมือนเดิม นั่นก็ตี นั่น กองหญ้านู่น เออ อย่างนี้นะ ตีซะจะเสี้ยงในป่า มุม อ่ะ ให้รีบเอากันนี้ เอากันนี้ อ่ะ ข้างหน้าก็ตีนะครับ <laughs> เนี่ย โอ้ เหยื่อหายหมดเลยเนี่ย อ่ะ พันอยู่บนปลายเบ็ดเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ตีนะครับ แต่ไม่ติด ปลาน้อยออกดีนะครับเนาะ ออกกันยุบยับยุบยับเลยปลาน้อย โอ้โห ตีเลี้ยงโต เลี้ยงเบ็ดแล้วเนี่ย ห้าหกคันยาวมาเนี่ย ตีทุกหลังอะ แต่บ่อยู่อะ เนี่ย ไม่มีตัว มีแต่คันเบ็ด เมื่อคืนได้ตรงมุมนั่นพอดีนะ ตัวกิโลตัวที่สองนะ
เต
เตาเจงอะ เขียดตัวใหญ่
แต่คืนนี่สี
ก็นั่นแหละ แต่คืนนี้เอาดีจะดี แต่คืนสามสี่ตัวนี่ เจ้ามาเงียบกริบอ่ะ
เจ้ามาจากเก็บอ่ะ
เออ
หรือบ่อใหญ่ก็ว่าบอก
เจ๊ลายก็ว่า
เนี่ย
นี่เมื่อคืนได้ตัวนี้นี่ เนี่ย อ่ะ ไปเจอตัวเขาท้ายครับ คันนี้มีอาการ ไม่รู้อยู่ป่ะเนี่ย มันพันนะ เออ บ่อยู่ แปลกๆ ครับเช้านี้ ไม่โดนเลย เมื่อคืนกินเอากินเอา ตัวใหญ่ๆ อะ เช้านี้เงียบกริบเลย เหลืออีกไปกี่คันแล้วเนี่ย จะหมดเบ็ดละ จุดนี้ก็น่าโดนนะ เนี่ย อะหยังเนี่ย ปู โอ้โห เกิดว่าแป๋ โอ้ น่ะ เห็นดิ้นขยุกขยุกนะเนี่ย น่ะ ปูครับ โอ้ย ปูกินเขียด โอ้ ยังเซ็งเลยนี่ รู้สึกว่าจะแปลกๆ เช้านี้ทำไมมันบ่ได้ตัวเลยเนี่ย เมื่อคืนนี่มันจะกินดีนะ ไป เออ ไม่ได้สักตัวครับหลุมนี้ สองคันสุดท้ายนะ เมื่อคืนได้ตัวใหญ่ๆ ตัวแรกก็ตรงนี้นะ โอ้โห เป็นไปได้ไงครับ เมื่อคืนซัดไปสี่ตัวเลย ไป เดี๋ยวไปดูอีกบ่อครับ บ่อนั้นก็ใส่ไป 20 คัน เดี๋ยวดูว่าจะได้ตั๋วหรือเปล่า เมื่อคืนก็ไม่ได้สักตั๋วนะ เอ้ย เนี่ยมาลุ้นบ่อนี้กันครับ ไอ้บ่อที่เก็งๆ ไว้ก็ เงียบกริบเลยนะครับไม่ได้สักตัวเลยตอนเช้าอ่ะ โอ้เปลี่ยนไปได้ยังไงบ่รู้นะ พอดีว่าอากาศมันก็ เย็นลงมาด้วยนะครับหนาวเลยเมื่อคืนนะ ผมรู้ว่าปลามันจะ อัน ไล่เหยื่อหรือเปล่านะอาจจะนอนอยู่กับที่ครับ ถ้า เหยื่อไปอยู่ใกล้ๆคงจะบกินละ นี่ก็ มีรอยตีนะครับนี่ จะเคลียร์ไอ้ตัวใหญ่ไป ไม่ติด เบ็ดตั้งกระโดดกระดัก
โอ้โหอาจารย์
นี่ตัวนี้ก็น่ากินแน่อยู่เป็นเก้าเขียด นี่มีตีครับแต่บติด เบ็ดตั้งโซโลซาลาครับเดี๋ยวเจอตัวค่อยท้ายแล้วกัน ผมนอกจากเบ็ดจะถอนอีกแล้วครับผมปักว่าบดนู่นนะแล้วเบ็ดหาย มันมาดิ้นตรงนี้ขยุกขยุกอ่ะแม่ละเลย ตัวใบใหญ่ก็แบบมันปักยากไปได้นี่
นี่เนี่ยเวทอะ
เนี่ยแม่นเหรอ
แม่นกับเวทน่ะปุ้งน่ะนะ
เออ ตอนนี้ตัวหัวเฮ้ยหัวหัวเฮ้ย
หัวเนี่ยล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหัวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่นเหรอ
บุญหัวบุญหาใหม่วะ
เออ นั่น ไหนไหนตัวนี้ดิ้นอยู่ไหนแก
อ๋อนี่
ใจแบบจะโดนป่าตัวนี้ เนี่ย
อันนี้โอ้โห
โอ้ใส่โลอยู่อะมันหักหรือถอนนะเอาพอ ปักไว้ตรงนี้เนี่ย ผมปักไว้ตรงนี้นะ เอาอีกแล้วบ่อนี้เล่นอีกแล้วตัวบอกค่อยใหญ่นะแต่ว่า ถอนหรือหักก็ไม่รู้นะ ฮะ
โอ้ไซส์ใหญ่ไง พอได้เลย
อ๋อไหนแกเบ็ดอะ
พอได้ เนาะ
ฮะ โอ
ฮัก้
หักครับ เบ็ดมัน เริ่มเปื่อยแล้วนะ หักเลย
เดี๋ยวยากเลยอันนี้เลย
จะใช้กับดันโลอยู่นะอีกแล้วครับบ่อนี้ รอบแรกก็ถอนอยู่ตรงนู่นเลยพันแย่นะครับ รอบนี้มาถอนตรงนี้เลย ดีมันลากเข้าฝั่งนะครับนี่ ยังได้อยู่นะ ผมปักไว้ไหนนะ เนี่ยแถวเนี้ยแหละผมปักไว้ หักเฉย นี่ปักไปหย่อนไว้ตรงนี้ นึกว่าจะบ่มีแต้มใช่ละเช้านี้ โอ้เกือบโลอยู่นะตัวเนี้ย8-9 ขีดนู่นแหละ
นี่
โอ้คันเบ็ดหัก ไม่ถอนแต่หัก เขาว่ารอบนี้ปักแน่นอยู่นะครับ หักเฉย
ให้ได้ตัวเดียวเรียกว่าพอลายนะ
ก่อนแน่
อ๋อตาเฮ็ดลงลึงนี่
มองไปนี่คันเบ็ดนี่บักกระเตื้องแล้ว ตั้งสะโดสลาหมดอ่ะ
ลื่นบ้างว่ะ
กลืน เดี๋ยวขอปลดก่อน
ลื่นแน่นอนอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ น่าจะไม่รอดตัวนี้น่ากลืนลงกระเพาะเลย นะโอ้โหล้วงออกโคตรยากอ่ะ
งานแล้วก่อน
ลืมเบ็ดนะ มีเหมือนเดิมมีเหมือนเดิมเฉียด ตั้งสโลสละ ให้เจอตัวก็ท้าย
หาย
คันนี้มีอาการครับ ยังไงเนี่ย ไม่อยู่อ่ะ หักอีกแล้ว โอ้โห นะ แต่มาติดอยู่เนี่ย นะ แต่เบ็ดหัก โอ้สงสัยต้องไปเหลาคันใหม่แล้วแหละ
หัก
ผมพ่อปักแน่นอยู่นะ โอ้ยหักเฉยเลย โอ้บอยู่ตัว น่าจะมีไซส์อยู่ตัวเนี้ยอย่างน้อยก็ต้องเนี่ยไซส์ตัวนี้แหละ7-8 ขีดแล้วล่ะ โอ้ ยับเยินบ่อย <laughs> รอบนี้ เบ็ดนี่ยับเยินหมด นี่ก็น่าโดนตรงนี้นะ แต่เขียดก็มีเหมือนเดิมนะ เนี่ย โอ้ยสองจุดนี่ หรือว่าเขียดตัวใหญ่ไปตัวใหญ่แน่นี่ ใช้กบน้อยนะ โอ้ปากโคตรแน่นเลยนะ โอ้กลัวมันถอนเลยแหละ วันนี้ไม่ถอนครับแต่มันหักแทนนะ เอ้ย บทสรุปครับแต้มเดียวโอ้เป็นไปได้ไงเนี่ยครับวันนี้ เนี่ย มันไปได้ยังไงครับวันนี้ เมื่อคืนนี่เหมือนจะกินดีนะครับ ซัดไปสี่แต้มเนี่ย เช้ามานึกว่าจะ โอ้โห นอนอึกนึกอึกหนักนะ โอ้ ไม่ได้ตัวนี่ก็เกือบมาได้แล้วนี่ ดีมันเข้าฝั่งนะ เบ็ดหักครับ เข้าฝั่ง เลยได้ตัวมานี่นะ เบ็ดมันเก่าแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปหาไม้มาทำใหม่ก่อน มันก็ปี 2 ปีแล้วนะ เบ็ดนี่ มันก็ถึงอายุการใช้งานการเปลี่ยนมาละ ไป กลับครับ เดี๋ยวไปสรุปผลที่ทำงานอีกทีหนึ่ง เมื่อคืนก็ลืมถ่ายนะ สรุปผลงานครับ ทั้งหมดก็ห้าแต้มนะครับ โอ้ นึกว่าเช้านี้จะตูมตามนะ เนี่ย เมื่อคืนดูมันกินอะ แต่ละตัวนะ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นนะ แต่เช้ามา เงียบกริบ ตีเหยื่อหายหมดนะครับ ไม่รู้ตัวใหญ่หายไปไหน เพราะว่าเหมือนว่าแต่เมื่อคืนอากาศมันหนาวด้วยนะครับ ตอนเย็นๆ ก็ยังไม่ค่อยหนาวตัวไหน แต่กลางคืนมาอากาศนี่ โอ้โห โคตรเย็นเลยครับ โคตรหนาวเลย นี่ เนี่ย ตัวเจ๊า ตัวเจ๊าตัวเดียว ไซส์ครึ่งโลได้อยู่ตัวเนี้ย ใส่เข้าไป นี่ เนี่ย นี่ ไซส์โลนะยังมีสักสองตัว อันนั้นน่าจะ 6-7 ขีดถึง 8 ขีดนั่นแหละ ถึงจะได้น้อยแต่ก็ไซส์งามๆ ครับนี่ งามเลยนะ แต่ตัวเมื่อคืนนะ มาตายครับ มากลืน เตรียมมาปิ้งละ เนี่ย ใส่ถุงไว้เรียบร้อยนะ เบไปละ เนี่ย ตัวไซส์เมื่อคืน เดี๋ยวปิ้งครับ เดี๋ยวนี้ก็ขังไว้เหมือนเดิม